สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ผมเอกเลิฟเลิฟนะครับ สวัสดีนะครับ เช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมีข้อคิดดีๆนะครับ มาแชร์แบ่งปันบอกต่อกับคนที่มีเป้าหมายนะครับ และก็มีความคิดที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้าครับนะครับลองมาฟังกันดูนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์แบ่งปันบอกต่อได้นะครับ ความสำเร็จนะครับของคนอื่นนะครับ ก็คือของคนอื่น ของที่เป็นของเรา ก็เป็นของเรา ก้าวไปบนเส้นทางของตัวเราเอง โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือกับใคร ทุกคนนะครับล้วนต่างมียอดเขาของตัวเอง ไม่ต้องไปปีนแข่งกับใคร ความงดงามของยอดเขาไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าความสูง แต่มันขึ้นอยู่กับว่ายอดเขาลูกนั้น มันเป็นยอดเขาที่เราอยากจะปีนจริง ๆ หรือเปล่า อย่าได้สับสน กับการนำเป้าหมายของตัวเอง ไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เพราะว่าความสวยงามและคุณค่าที่เราให้กับชีวิตเหล่านั้น แตกต่างกันครับ ดังนั้นนะครับ ผมมองว่าทุกคนควรจะมีความสุข กับการที่จะปีนเขาของตัวเองกันมากขึ้นนะครับ และมีใครในที่นี้บ้างครับ ยังสับสน หลงทางกับเป้าหมายของตัวเอง มักเผลอไปเปรียบเทียบกับคนอื่นอยู่บ่อยๆ คอมเมนต์เล่าให้ฟังกันได้นะครับ เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ได้นะครับ ผมเองก็เป็นหนึ่งคนในนั้นเหมือนกันนะครับ ที่ยังสับสน แล้วคุณล่ะครับ ยังสับสนกับเป้าหมาย กับความคิดของตัวเองหรือเปล่า ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ